ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะเที่ยวที่ภูเก็ต สำหรับวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะกำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
ทานมา2 วันแล้วเรา
<laughs>
ไม่ได้รีวิว
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอาหารเช้าไม่รู้ว่า จะมีอะไรเหลือให้เรารีวิวหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงไหม
8:30
8 โมงครึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
กลับมาร้านเดิมนะคะ Three Monkey นะคะ ก็เราก็รอขึ้นเครื่องเนาะแต่ว่าก็มาหาอะไรกินก็คือเลือกสุดท้ายก็เลือกมาจบที่ร้านเดิมนะคะ Three Monkey เพราะว่าติดใจ ในกาแฟแล้วก็บรรยากาศร้านนะคะ ตอนนี้ก็วันนั้นมาเราได้คิวเลยเนาะไม่มีคนแต่ว่าวันนี้คือมาก็มารอคิวนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ก็ social distance นะคะ เพราะว่า สถานที่เขาค่อนข้างกว้างกว้างนะคะ แล้วก็ร่มรื่นต้นไม้แบบสไตล์บาหลีมาก
แต่งตัวเข้ามากเลยครับ
ไงเขียวไหม
เขียวเหนียวครับ
เขียวเนี่ย ใช่ค่ะเขียว
โอเคเดี๋ยวรอคิวนะครับ
มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ Three Monkey เลยนะคะ ใครมาก็จะต้องสั่งนะคะ เป็นซี่โครงหมู อบ อันนี้จะเป็นแบบ
Signature
signature ของทางร้านเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบ half rack นะคะ half rack ลูกชายบอกว่าต้องรีบถ่ายนะคะ เพราะว่าจะกินแล้วนะคะ หน้าคนหิวนะคะ
อันนี้เมนูสเต็กเนื้อของคุณชายนะครับ คุณชาย request อยากกินสเต็กเนื้อ แล้วก็อันนี้เมนูของคุณชายอันหนึ่งก็คือ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ คุณชายอยากกินมาก ดูหน้าคนหิวนะครับ ตอนนี้ ซัด ซี่โครงหมูไป2 ชิ้นแล้วครับ คนถ่ายยังไม่ได้กินเลยนะครับ มือสั่นเลยครับเนี่ย มือสั่น อยากกินอันนี้มากเลยครับ จะได้กินสักคำหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่เหลือ
เมนูต่อไปนะคะ ก็เป็น
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนสดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงเหลืองเนื้อปลา แล้วก็มียอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ มาใต้ทั้งทีก็ต้องกินแกงใต้นะคะ มาครั้งนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะ
หันไปอีกทีครับ มีโจรขโมยไปแล้วครับ
ขอชิมยำแซลมอน
ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียว ความลุยนะครับ
ไงคะ เปื่อย
เปื่อยมากครับ
เขาเรียกว่ามันร่อนเสร็จแบบหลุดจากกระดูกแล้วเนาะ
นุ่ม เขาบอกว่าหมูแพงนะครับ
เออ ใช่ใช่ช่วงนี้หมูแพงด้วยนะ
หมูแพงนะครับเรา
หมูแพงก็ไม่กินหมูนะคะ เปลี่ยนจากการกินหมูไปเป็นกินไก่กินปลาแทนนะคะ
แต่เรายังกินหมูอยู่เลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มของเรานะคะ น้ำส้มปั่นนะคะ
มาในแก้ว
แก้วน่ารักมากเลย
โอ้ยน้ำจิ้มอร่อยว่ะ เอา มันจม เอา หลุด แกงส้มนะครับ
อร่อยมากเลยนะคะ แกงส้มชอบมากเลย ดูมะพร้าวอ่อน น่าทานมาก ไก่ชูชกนะคะ มาแล้วนะคะ ทำไมถึงเป็นไก่ชูชก
มาเฉลยกันครับ
ข้างในมันมีอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นข้า
มันเป็นข้าว ครับ
วยัดมาในไก่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ
ฟันกลบเลย นี่นะครับ กาแฟ เอสเปรสโซ่โทนิก เลมอน